เก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มอยู่ข้างตลาด เอ ซี คลองสี่นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สอง สี่ วันนี้เป็น episode ที่ เก้า แล้วนะครับ ผมจะมานำเสนอปั๊มแช่ที่มี อ่า feedback จากลูกค้าดีที่สุดนะครับ เรื่องคุณภาพนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอ่าปั๊มแช่รุ่น BPS หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ กินไฟแค่ หนึ่ง แอมป์ การ consume น้ำอยู่ที่ หกสิบแปด ลิตร ต่อนาทีนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มแช่ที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 ่ใช้ลักษณะน้ำตื้นเขินไม่ไม่สูงมากนะครับ เหมาะกับใช้การบ้านน้ำท่วมขังที่จอดรถหรือที่ต่ำกว่าระดับอ่า ส่วนสูงหรือถนนนะครับ ถ้าบ้านเราต่ำกว่าถนน น้ำมันจะท่วมขัง ตัวนี้สามารถดูดน้ำได้ต่ำกว่า สาม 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 อ่า สาม มิลเลยนะครับ ซึ่ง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 จะเหมาะกับอ่าผู้ใช้นะครับ แล้วเราให้สายไฟในขนาด สาม เมตรนะครับ ตัวนี้จะมีสายกาวให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้สมนาคุณราคานะครับ คุ้มคุณภาพกับราคาสัมพันธ์กันนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน สองพัน บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ต่อได้ที่ร้าน เก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มนะครับ ขออีกทีหนึ่ง